ก่อนจะไปหลอนกับเรื่องราววันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีทีวีกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
หมู่บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นหมู่บ้านเล็กๆริมชายแดนไทยกัมพูชา ผู้คนส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามวิถีชาวบ้าน บรรยากาศกลางวันดูเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัว แต่พอตกกลางคืนกลับเงียบสงัดอย่างผิดปกติ แทบไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเกินสองทุ่ม เสียงลมพัดผ่านทุ่งกว้างกลายเป็นเสียงเดียวที่ดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีด และบางคืนเหมือนจะได้ยินเสียงคนครวญครางเบาๆลอยมากับลม เรื่องเล่าความหลอนเริ่มจากตาแสนชาวบ้านสูงวัยผู้เคยผ่านศึกในช่วงสงครามชายแดนเมื่อเกือบสี่สิบปีก่อน ตาแสนเล่าว่าแถบหนองหญ้าแก้วเคยเป็นสนามรบย่อมๆระหว่างทหารไทยกับกองกำลังเขมรแดง หลายครั้งที่มีการยิงปะทะ ทหารเขมรล้มตายเกลื่อนทุ่ง บางศพไม่ได้ถูกเก็บไปฝังเพราะพื้นที่เต็มไปด้วยกับระเบิดและความไม่ปลอดภัย เวลาการผ่านไปศพเหล่านั้นถูกทิ้งไว้ใต้ดินและในป่า จนคนเริ่มเชื่อว่าดวงวิญญาณของพวกเขาไม่เคยไปไหนป้าเดือนแม่ค้าขายของชำในหมู่บ้าน เคยเล่าว่าในคืนฝนพรำเดือนสิบ เธอกลับจากเฝ้านาเพราะควายหาย ระหว่างเดินผ่านพงหญ้าสูงข้างทางกลับบ้าน เธอเห็นเงาคนยืนเรียงกันเหมือนทหารอยู่ริมคันนา ร่างกายซีดเซียวเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง บางคนเหมือนเปื้อนเลือด แรกๆป้าเดือนคิดว่าเป็นชาวบ้านที่ออกหาปลา แต่พอเพ่งดูให้ชัดร่างเหล่านั้นกลับจ้องมาทางเธอแล้วค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ เธอรีบวิ่งกลับบ้านตัวสั่นจนไขกุญแจไม่ถูก อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับหนุ่มชัยวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์เล่นยามค่ำ เขามักไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีจนคืนหนึ่งตอนกลับจากไปส่งเพื่อนที่บ้านถัดไป เขาขับผ่านทุ่งร้างที่คนไม่ค่อยกล้าไปแสงไฟหน้ารถส่องไปเห็นผู้ชายแต่งชุดทหารเก่าๆยืนโบกรถอยู่ข้างทาง หนุ่มชัยหยุดถามว่าจะไปไหน แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาใกล้ พอไฟหน้ารถจับเต็มๆ หนุ่มชัยถึงกับหน้าซีด เพราะเห็นใบหน้าแหว่งหายไปครึ่งหนึ่ง เหมือนถูกแรงระเบิด หนุ่มชัยร้องลั่นแล้วบิดคันเร่งสุดชีวิต เขาเล่าว่ามอเตอร์ไซค์เหมือนหนักผิดปกติ เหมือนมีใครเกาะอยู่ด้านหลัง จนพ้นเขตป่าละเมาะ รถถึงกลับมาวิ่งได้ปกติ พอหันไปดูเบาะหลังกลับว่างเปล่า ตาแสนจึงสรุปกับชาวบ้านว่า วิญญาณทหารเขมรยังวนเวียนอยู่ที่หนองหญ้าแก้ว เพราะพวกเขาตายกลางสนามรบ ไม่มีใครทำพิธี ไม่มีใครเรียกขวัญ พวกเขาจึงติดอยู่ในโลกนี้ ค่ำคืนบางคืนที่หมู่บ้านเงียบกริบ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า จะได้ยินเสียงรองเท้าทหารเดินกึกก้องเป็นแถว ทั้งที่รอบหมู่บ้านไม่มีใครเดิน บางครั้งยังได้กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง ทั้งที่สงครามจบไปนานแล้ว เพราะเรื่องเล่าเหล่านี้เอง คนในหมู่บ้านจึงพากันอยู่แต่ในบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน ยิ่งคืนเดือนดับยิ่งไม่มีใครกล้าออก เสียงหมาหอนพร้อมกันหลายตัว มักเป็นสัญญาณว่ามีเขาผ่านมาด้อมด้อมมองมอง แม้ใครบางคนจะคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าข่มให้เด็กๆกลัวไม่ให้ออกไปเล่นดึกๆ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับหลายคนทำให้เรื่องผีเขมรในบ้านหนองหญ้าแก้ว กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความลี้ลับที่ยังไม่คลี่คลาย
หลังเหตุการณ์ที่ป้าเดือนและหนุ่มชัยเจอ ต่างคนต่างพยายามเลี่ยงไม่พูดถึง แต่ชาวบ้านก็รู้กันเงียบๆว่าคืนคืนหนองหญ้าแก้ว ไม่ใช่ที่ที่ควรออกมาเดินเล่น ยิ่งใครต้องไปเฝ้านาหรือนอนเถียงกลางทุ่ง ยิ่งเหมือนเอาตัวไปเสี่ยง ลุงเพียร ชายวัยหกสิบที่ยังแข็งแรง เล่าประสบการณ์ของตัวเองให้กลุ่มชาวบ้านฟัง ตอนนั่งวงเล่าใต้ถุนบ้าน เขาเล่าว่าเมื่อตอนหนุ่ม เคยออกไปหาปลาในสระน้ำที่ติดกับแนวป่า ตอนนั้นดึกมาก ลมพัดอื่ยๆ เขาใช้ไฟฉายส่องน้ำ มองเห็นเงาเหมือนคนยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ใส่ชุดคล้ายทหารถือปืน แต่พอเพ่งไฟฉายกลับไม่มีเงา ปลาที่จับได้วันนั้นเต็มข้อง แต่ทันทีที่หันหลังเตรียมกลับ เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด พร้อมกลิ่นควันคละคลุ้ง ทั้งที่รอบสระไม่มีใคร ลุงเพียรรีบโยนข้องปลาทิ้ง แล้ววิ่งกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นกลับไปดูอีกครั้ง ข้องปลาที่ทิ้งไว้ยังอยู่ แต่ปลาทั้งหมดเน่าเหม็นผิดปกติ เหมือนถูกอะไรบางอย่างทำให้เสียในชั่วข้ามคืน อีกเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อสนิทใจ คือเหตุการณ์ของครูมาลี ครูโรงเรียนประถมในหมู่บ้าน เธอไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องผีมาก่อน วันหนึ่งต้องกลับจากตัวอำเภอหลังประชุมเสร็จ ขับรถกระบะเข้าหมู่บ้านเวลาราวสี่ทุ่ม ระหว่างทางตรงโค้งทุ่งร่าง ไฟหน้ารถส่องไปเห็นทหารห้าหกคนยืนเรียงแถว พวกเขาหันหน้ามาพร้อมกัน สีหน้าเรียบเฉย ตาแดงก่ำ ครูตกใจเบรกกระทันหัน แต่เมื่อกระพริบตาอีกที ทุกคนหายไป เหลือเพียงควันจางๆลอยกลางถนน ครูมาลีเล่าว่า ตอนนั้นรู้สึกหนาวยะเยือกทั้งตัว เหมือนใครหลายคนยืนเบียดอยู่รอบรถ แต่พอหันไปมองก็ว่างเปล่า ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านยิ่งเงียบขึ้นกว่าเดิม ชาวบ้านพยายามหาคำตอบ จึงไปเชิญพระจากวัดใกล้ๆ มาสวดทำพิธีในทุ่งที่เชื่อว่าเป็นจุดปะทะครั้งใหญ่ พระท่านเล่าว่า ขณะที่สวด มีเสียงคล้ายคนเดินวนรอบศาลา และเสียงหอบหายใจเหนื่อยๆ ดังขึ้นใกล้หูโยมบางคน ทำเอาคนที่อยู่ในพิธีถึงกับขนลุก แต่ก็ไม่มีใครมองเห็นอะไร หลังสวดเสร็จ พระบอกเพียงว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังผูกพันกับพื้นที่ ไม่ใช่เพราะอยากทำร้ายใคร แต่เขายังหาทางไปต่อไม่ได้ ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณเหล่านั้น แต่บางคนกลับบอกว่าไม่ควรไปกวน ปล่อยให้พวกเขาอยู่ตามวิถีของเขาเอง การถกเถียงนี้ยิ่งทำให้บรรยากาศหมู่บ้านอึมครึม เหมือนมีอะไรค้างคา คืนหนึ่ง หลังจากพิธีผ่านไปไม่กี่วัน ไอ้บอย เด็กหนุ่มใจกล้า แอบชวนเพื่อนสองคนไปลองพิสูจน์ เขาอยากรู้ว่าเรื่องเล่าของผู้ใหญ่จริงแค่ไหน ทั้งสามไปนั่งดักรอที่ทุ่งร่างกลางคืน เอาไฟฉายกับเหล้าขาวไปด้วย พอตีหนึ่งกว่าๆ ไฟฉายกระพริบเองเหมือนถ่านใกล้หมด ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆ แล้วมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาจากอีกฟากทุ่ง เสียงเหมือนคนเดินเป็นหมู่แถวจัด เพื่อนสองคนเริ่มหน้าซีด แต่ไอ้บอยยังทำใจดีสู้เสือ ตะโกนออกไปว่า ใครวะ เดินมาทำไมดึกๆ สิ้นเสียงนั้นเอง ไฟฉายดับพรึบ พร้อมเสียงปืนยิงรัวดังสนั่นกลางความมืด สามหนุ่มวิ่งป่าราบไม่เหลียวหลัง เช้ามาเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ทุกคนต่างเชื่อแล้วว่า ผีเขมรที่หนองหญ้าแก้วมีจริง และยังไม่ยอมไปไหน เรื่องราวที่เกิดขึ้น เริ่มกดทับจิตใจผู้คนในหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าคืนเงียบหลอนเหล่านี้ จะพาไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงอะไรอีกหรือไม่
หลังเหตุการณ์ที่ไอ้บอยกับเพื่อนเจอ เสียงปืนกลางทุ่งร้างทำให้เรื่องผีเขมรแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน บางคนถึงกับเก็บข้าวของย้ายไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอ เพราะไม่อยากเผชิญคืนหลอนอีก แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังจำใจอยู่ต่อ เพราะหนองหญ้าแก้วคือบ้านเกิด ผู้ใหญ่คำสิง ผู้ใหญ่บ้านในเวลานั้น จึงเรียกชาวบ้านมาประชุม เขาเสนอให้ทำบุญใหญ่กลางทุ่ง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณที่ตายอย่างทุกข์ทรมาน แต่บางคนแย้งว่าเคยทำแล้วก็ไม่เห็นจะดีขึ้น บางคนบอกว่าคงต้องให้พระเกจิที่มีวิชาแรงจริงๆ มาช่วยปราบถึงจะสงบลงได้ การประชุมวันนั้นจบแบบไร้ข้อสรุป เหลือเพียงความหวาดหวั่นที่หนักขึ้นกว่าเดิม คืนหนึ่ง ยายแก้ว หญิงชราที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เล่าว่าขณะตื่นมาจะเข้าห้องน้ำหลังบ้าน เวลาประมาณตีสอง เธอเห็นกลุ่มชายสวมชุดทหารเดินผ่านลานดิน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เหมือนเดินแถวตรง แสงจันทร์ทำให้เห็นร่างพวกเขาชัดเจน แต่ที่น่าขนลุกคือ ทุกคนไม่มีเงาทอดลงพื้น ยายแก้วรีบพนมมือหลับตาสวดมนต์ พอลืมตาขึ้นมาอีกที ร่างเหล่านั้นก็หายไป ทิ้งไว้แต่กลิ่นควันไหม้และเสียงไก่ป่าร้องโหยหวน อีกเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความหลอนเกิดขึ้นกับหมอฉิด แพทย์ประจำตำบล เขาได้รับแจ้งว่ามีคนป่วยกระทันหัน ต้องรีบไปดูอาการกลางดึก ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านคนไข้ เสียงเหมือนรองเท้าทหารเดินตามมาตลอดทาง ทั้งที่ถนนเงียบ และไฟหน้ารถส่องไปไม่เห็นใคร หมอพยายามไม่สนใจ แต่พอถึงทางโค้ง ได้ยินเสียงภาษาต่างถิ่นพูดแผ่วเบา เหมือนภาษาเขมรปนเสียงคร่ำครวญ หมอฉิดบอกว่า ตอนนั้นเขาแทบขี่รถไม่ไหว เหมือนมีมือเย็นเฉียบหลายมือกดบ่าทั้งสองข้าง พอถึงบ้านคนไข้ก็รีบจุดธูปไหว้เจ้าที่ทันที ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้แค่เร่ร่อน
หากแต่กำลังหาทางสื่อสารหรือบอกอะไรบางอย่าง เพราะเสียงคร่ำครวญและภาษาที่ได้ยินนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งในคืนเดือนดับ บางบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทหารร้องโหยหวน คล้ายเจ็บปวด และบางครั้งเสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าต่อกันว่า ช่วงสงครามชายแดน มีการประทะครั้งใหญ่แถวหนองหญ้าแก้ว ทหารเขมรหลายสิบคนเสียชีวิตกระจายทั่วทุ่ง แต่เพราะความกลัวระเบิด และความเร่งรีบ ศพส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกเก็บอย่างถูกต้อง หลายร่างถูกฝังตื้นๆ หรือทิ้งไว้ในป่าหญ้า พอเวลาผ่านไป ดินกลบซากจนไม่มีใครสังเกต แต่ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงจดจำความเจ็บปวดและความแค้น บรรยากาศหมู่บ้านเริ่มตึงเครียดหนักขึ้น ยามค่ำไม่มีใครกล้าออกนอกบ้านอีกต่อไป แม้แต่หมาในหมู่บ้านยังเห่าหอนพร้อมกันแทบทุกคืน เหมือนเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น เด็กๆถูกสั่งให้นอนแต่หัวค่ำ ไม่ให้เดินออกไปแม้แต่หน้าบ้าน ยิ่งทำให้คืนหนองหญ้าแก้วเต็มไปด้วยความเงียบงันและความกดดัน ผู้ใหญ่คำสิงในฐานะผู้นำเริ่มรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้นาน หมู่บ้านคงไม่เหลือใครอยู่ เขาจึงตัดสินใจจะเดินทางไปหาหลวงปู่ทิม พระเกจิชื่อดังในจังหวัดใกล้เคียง เพื่อขอให้ท่านมาช่วยหาทางปลดปล่อยวิญญาณทหารเขมรเหล่านี้ให้ไปสู่สุคติ แต่ก่อนที่ผู้ใหญ่จะได้เดินทาง คืนนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปว่า หนองหญ้าแก้วไม่ได้เพียงแค่หมู่บ้านธรรมดา หากแต่กำลังเป็นสถานที่ที่ถูกกักขังด้วยวิญญาณนับไม่ถ้วน
คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ ลมเงียบสงัดกว่าทุกครั้ง เหมือนทั้งหมู่บ้านถูกกดทับด้วยบรรยากาศประหลาด ผู้ใหญ่คำสิงนอนกระสับกระส่ายอยู่ในบ้าน ไม่ทันได้หลับตาลงดี ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินหนักๆดังผ่านหน้าบ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เพียงหนึ่งหรือสอง แต่เหมือนเป็นกองร้อยที่เดินเรียงแถวไปตามถนนดินของหมู่บ้าน เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นดังก้องพร้อมกันเป็นจังหวะ เสียงนั้นไม่เพียงผู้ใหญ่ได้ยิน คนทั้งหมู่บ้านต่างลุกขึ้นเปิดประตูแง้มออกมาดู แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ชาวบ้านนับสิบคนยืนยันว่า เห็นกลุ่มทหารแต่งเครื่องแบบเขมรเก่าๆ เดินเรียงแถวตรงกลางถนน ร่างกายซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่า แผลจากกระสุนและระเบิดยังติดอยู่เต็มตัว บางคนแขนขาด บางคนไส้ทะลัก แต่ทุกคนเดินผ่านไปอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจใคร ทันใดนั้น เสียงปืนรัวก็ดังสนั่นไปทั่วทุ่ง เสียงระเบิดสะเทือนจนพื้นบ้านไหว เด็กๆร้องไห้โฮ ผู้ใหญ่ต้องกอดลูกหลานแน่น บางบ้านปิดประตูลงกลอนสวดมนต์แทบไม่ทัน ไม่นานนัก ควันสีขุ่นก็ลอยคลุ้งไปทั่วหมู่บ้าน กลิ่นคาวเลือดและดินปืนอบอวลจนหลายคนคลื่นไส้ นี่ไม่ใช่แค่ผีเร่ร่อนแล้ว มันเหมือนสงครามทั้งกองกำลังย้อนกลับมา ตาแสนพูดเสียงสั่น ขณะเล่าให้คนรุ่นหลังฟัง เช้ามันรุ่งขึ้น หลายบ้านพบว่ารั้วไม้ถูกกระสุนเจาะพรุน ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีใครยิงจริงๆ รอยเท้าทหารเต็มไปหมดตามถนนดินและคันนา แต่รอยพวกนั้นหยุดหายไปกลางทุ่งเหมือนถูกกลืนหายไปกับอากาศ ผู้ใหญ่คำสิงไม่รอช้า เขาจัดคนสนิทเตรียมตัวไปหาหลวงปู่ทิมทันที แต่ก่อนออกเดินทางหนุ่มชัยมาขอไปด้วย เขาบอกว่าอยากช่วย เพราะเขาเองเคยเจอมากับตา การเดินทางครั้งนี้จึงมีผู้ใหญ่ หนุ่มชัย และลุงเพียรไปพร้อมกัน ระหว่างทางพวกเขาต้องผ่านแนวป่าละเมาะติดชายแดน บรรยากาศเงียบวังเวงผิดธรรมชาติ ไม่มีเสียงนกเสียงสัตว์สักตัว ทั้งที่เป็นยามเช้า ลมก็ไม่พัด ใบไม้ไม่ไหวติง ราวกับโลกหยุดนิ่งเฉพาะที่แห่งนั้น ลุงเพียรพูดเสียงเบาว่า มันยังตามเราอยู่นะ เห็นไหม ทุกคนหันไปมองก็เห็นเงาดำสามสี่เงาเดินตามห่างๆ พอละสายตาก็หายวับ เมื่อถึงวัด หลวงปู่ทิมนั่งรออยู่เหมือนรู้ล่วงหน้า ท่านฟังเรื่องทั้งหมดแล้วหลับตานิ่งนาน ก่อนเอ่ยเสียงเรียบว่า วิญญาณเหล่านี้มากันเป็นกองทัพ เขาไม่ได้มาขอส่วนบุญเฉยๆ เขามีความคับแค้น ต้องการให้คนรู้ว่าเขาตายอย่างไร ตายตรงไหน แต่ที่สำคัญ เขาไม่ยอมไปเพราะดินตรงนั้นยังเป็นของพวกเขาอยู่ ผู้ใหญ่คำสิงถามว่าจะทำอย่างไร หลวงปู่ตอบว่า ต้องทำพิธีเชิญวิญญาณใหญ่ พิธีนี้จะเสี่ยง เพราะหากใจไม่มั่น พวกเขาจะเข้าครอบงำได้ง่าย แต่หากไม่ทำ หมู่บ้านจะไม่เหลือความสงบสุขอีกเลย
หลวงปู่ทิม พร้อมพระลูกศิษย์สี่รูป และชาวบ้านอีกหลายสิบคน มารวมกันที่ทุ่งร้าง จุดที่เชื่อว่าเคยมีศพทหารเขมรฝังเกลื่อนอยู่ ผู้ใหญ่คำสิงสั่งให้ทุกบ้านปิดประตูปิดไฟ ไม่มีใครออกมาเดิน เพื่อไม่ให้พลังงานของวิญญาณกระจายไปมากกว่านี้ กองไฟถูกก่อขึ้นกลางทุ่ง ธูปเทียนปักรายรอบเป็นวงกลม หลวงปู่ทิมนั่งกลางวง ถือสายสิญจน์ที่โยงไปหามือชาวบ้านทุกคน เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นเป็นจังหวะหนักแน่น แรกๆ บรรยากาศเงียบสงบ แต่พอเข้าสู่บทเรียกดวงวิญญาณ ลมแรงก็พัดโหมขึ้นทันที ธูปเทียนดับพรึบ ควันดำคลุ้งทั่วทุ่ง เสียงฝีเท้าทหารดังจากรอบทิศ ดังก้องเหมือนกองร้อยกำลังเดินเข้ามาเรื่อยๆ จากนั้นเสียงปืน เสียงระเบิด และเสียงร้องโหยหวนก็ประดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน หลายคนเริ่มหวาดกลัว บางคนตัวสั่นจนสายสิญจน์หลุดจากมือ หลวงปู่ทิมตะโกนสั่งว่า อย่าปล่อย ถ้าปล่อยเขาจะเข้ามาแทนที่เรา ทุกคนกัดฟันทนต่อแรงกดดัน มองไม่เห็นอะไรชัดเจน แต่เสียงและกลิ่นคาวเลือดกลับชัดราวกับอยู่ในสมรภูมิจริงๆ ทันใดนั้น เงาร่างทหารนับสิบปรากฏรอบวง บางคนถือปืน บางคนบาดเจ็บสาหัส ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พวกเขาจ้องมองมาด้วยแววตาว่างเปล่า เสียงภาษาขแมร์ดังระงม บางคำเหมือนสาปแช่ง บางคำเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ หลวงปู่ทิมเริ่มบทสวดแรงขึ้น มือกำสายสิญจน์แน่น ท่านกล่าวเป็นภาษาโบราณคล้ายเชิญวิญญาณให้มารับส่วนบุญ ไม่นานนัก เปลวไฟจากกองไฟพุ่งสูงขึ้นราวกับจะทะยานขึ้นฟ้า เงาทหารทั้งหลายร้องลั่น บางร่างล้มลงกับพื้น บางร่างก้มกราบราวกับยอมรับ ผู้ใหญ่คำสิงห์เล่าว่า ช่วงเวลานั้นเหมือนทั้งหมู่บ้านอยู่กลางสงครามจริงๆ เสียงปืน เสียงระเบิดดังไม่หยุด แต่กลับไม่มีใครบาดเจ็บ ทุกสิ่งเหมือนเพียงเงาของอดีตที่ผูกติดอยู่กับแผ่นดินนี้ เมื่อสวดเสร็จ หลวงปู่ทิมจุดเทียนชัย แล้วโปรยน้ำมนต์ไปรอบๆ ควันดำที่คลุ้งค่อยๆจางหายไป เงาทหารทั้งหลายค่อยๆละลายหายไปกับความมืด เหลือเพียงความเงียบสงัดจนหูอื้อ เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านหนองหญ้าแก้วเงียบสงบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงปืน ไม่มีเสียงฝีเท้ายามค่ำคืนอีกต่อไป ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า ในคืนต่อมา พวกเขาฝันเห็นทหารเขมรกลุ่มใหญ่ยืนเรียงแถวโบกมือลา ก่อนจะเดินลับหายไปกับแสงสว่างที่ปลายทุ่ง จากวันนั้น หมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ผู้คนออกมาทำนาทำไร่โดยไม่หวาดกลัว แต่ก็ยังไม่มีใครลืมเหตุการณ์เหล่านั้น เรื่องราวผีเขมรที่หนองหญ้าแก้ว ถูกเล่าขานต่อจากรุ่นสู่รุ่น เตือนใจให้ทุกคนรู้ว่า สงครามไม่เคยทิ้งอะไรไว้นอกจากความเจ็บปวด และวิญญาณที่ยังคงโหยหาการยอมรับ ผู้ใหญ่คำสิงมักพูดกับลูกหลานเสมอว่า อย่าลืมว่าใต้ผืนดินนี้เคยมีเลือดผู้คนต่างแดนซึมลึกอยู่ เราอยู่ได้อย่างสงบเพราะเขาไปแล้ว จงกราบไหว้แผ่นดินนี้ทุกครั้งที่เหยียบย่าง ตำนานผีเขมรแห่งบ้านหนองหญ้าแก้ว จึงปิดฉากด้วยการปลดปล่อย แต่ความหลอนและความทรงจำยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คน ไม่มีใครลืมได้